สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับพ่อบ้านใจกล้าท้ารีวิวกับ เจ้าของเล่นน้องนะครับ เป็นโมเดลรถนะครับ ก็มีประมาณ สามสิบ คันนะครับ ก็คือเราสั่งซื้อทาง TikTok Shop เนาะเดี๋ยวพ่อบ้านแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ ก็เหมาะสมกับราคานะครับ ตัวตัวรถนะครับ ก็จะเป็นสังกะสีเนาะ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห เยอะมาก ค่อนข้างเยอะครับ ก็วิ่งได้จริงนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนาะเนี่ยก็จะเยอะมาก ตัวรถจะเป็นสังกะสีนะครับเนี่ย ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็จะเป็นหลายสีเนาะก็จะคล้ายๆกันมา ก็จะมีรถเป็นรถแข่งรถ เอส ยู วี ใช่ไหมครับ มีรถกระบะซิ่งนะคือวิ่งได้ทุกคันนะครับวายล่วงเนี่ยวิ่งได้ทุกคันนะครับเนี่ยเข็นวิ่งได้หมดเลย น้องก็จะเล่นได้เยอะแยะเลย คือเราจะแบ่งให้น้องเล่นก็ได้หรือจะเอามาทั้งชุดมันก็เล่นได้เนี่ยเป็นรถเก๋งเลยเนาะเนี่ยรถแข่ง เยอะแยะเลยครับ มีรถกระบะรถ เอส ยู วี ก็เหมาะกับน้องนะครับ ก็คือเด็กๆก็จะเล่นได้เยอะมากเลย เพราะมันมี มีรูปแบบมากมายเนาะก็ เหมาะ ซื้อให้เล่นกับลูกครับ ก็เฉลี่ยตกคันละไม่กี่บาทเนาะมันค่อนข้าง อันนี้สนุกเล่นได้ครับ เล่นได้เลย วิ่งได้เลยเห็นไหมครับ ก็เหมาะสมกับราคาครับไม่แพงซื้อ ให้ของน้องเล่นแบ่งกันถ้ามีลูกสองคนก็แบ่งกันสองคนก็คนละครึ่งก็ยังเหลืออีกสิบกว่าคันเนาะนี่มีหลายแบบมากครับเขาวิ่งแข่งกันไถมันก็วิ่งได้ตรงนะครับ ก็เหมาะสมกับราคานะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนฝากกดติดตาม ทางพ่อบ้านใจกล้าท้ารีวิวด้วยนะครับ เป็นสังกะสีเนาะตัวล้อก็วิ่งได้โอเคนะครับเนี่ย เอส ยู วี ใช่ไหมนี่มีรถเก๋งด้วยก็เป็นล้อ เนี่ยครับค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มีรถ เอฟ วัน Formula รถแข่งใช่ไหมมีรถกระบะด้วย ก็จะมีคล้ายๆกันหลายสีโอ้โห นี่รถ พ่อบ้านไม่ค่อยรู้รุ่นรถเนาะโอเคครับก็จะน่ารักประมาณนี้เนาะก็เก็บใส่กล่องลูกคงต้องดีใจแน่ๆครับลูกเห็นนี้ร้องว้าวแน่ๆเลยมันเยอะมันเยอะมาก โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ